สวัสดีค่ะแอปค่ะ วันนี้นะคะแอปมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีแล้วอยากมาบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคืออะไรนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือนี่เลยค่ะ Maxx Snail Plus นะคะ Maxx Snail Plus เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ที่มีสารสกัดจากเมือกหอยทาก เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเมือกหอยทากด้วย เรื่องมันมีอยู่ว่าคนที่ประเทศเกาหลีอะค่ะ เขาได้สังเกตกันนะคะว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานหอยทากค่ะทำไมถึงมีมือที่เนียนนุ่มนะคะ ขาวและที่สำคัญเนี่ยเป็นแผลเป็นหรือว่าจุดด่างดำเนี่ยหายได้ไวมากนะคะ ก็เลยเอาเจ้าตัวเมือกหอยทากเนี่ยไปวิจัยผลออกมานะคะว่าเจ้าตัวเมือกหอยทากมีคุณสมบัติที่ช่วยทำให้ผิวของเราอะค่ะ ขาวใสเนียนนุ่มนะคะ และที่สำคัญเลย ก็จุดด่างดำและแผลเป็นเนี่ยหายได้เร็วมากๆเลยนะคะ เขาก็เลยนำมาสกัดเป็นครีมบำรุงผิวหน้าให้พวกเราได้ใช้กันอยู่นะคะ ก็อยู่ในเจ้าตัว Maxx Snail Plus เรียบร้อยละ ที่สำคัญเจ้าตัว Maxx Snail Plus อะค่ะ ก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วย ต้องบอกว่าส่วนผสมค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ข้างกล่องเนี้ยค่ะ มีแบบประมาณ สามสิบ กว่าตัวค่ะ เยอะมากนะคะ ถ้าจะให้บอกวันนี้ทั้งวันเนี่ยคงไม่หมดแน่นอนนะเขาบอกว่ากระปุกหน้ากล่องน่ารักมากเลยอะค่ะ แบบกล่องสีโดนใจมากเลยอะแบบต้องเรียกว่าหอยอะไรดีอะน้องหอยสีชมพูดีไหมคะ กล่องใหญ่มาก กล่องทั้งหัวเลยอะนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยเปิดมาเราจะเจอใบบัวชัวค่ะ จะมีวิธีการใช้นะคะ แล้วก็ส่วนประกอบมากมายเลยนะคะ โอเค ในกล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้ หยิบกระปุกออกมาเลยค่ะ จะเจอกระปุกสีขาว บอกว่ากระปุกน่ารักมากนะคะ กระปุกก็จะเป็นกระปุกกลมๆเล็กๆ นี่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้เจ้าตัวกระปุกนี้เลยนะคะ อย่างแรกเปิดฝาก่อนเลยค่ะ บางคนงงค่ะ เปิดมาเปิดยังไงคะ หมุนตรงไหนแงะยังไงเนื้อครีมมันอยู่ตรงไหน ต้องบอกว่าเราค่ะจะเคยชินกับการใช้ครีมที่เปิดฝามาแล้วนะคะ แล้วก็เอามือแตะลงไปที่เนื้อครีม แล้วก็ทาหน้า แต่ต้องบอกว่า วิธีการนั้นนะคะ บางทีมันอาจจะมีเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อครีมได้ แต่เจ้าตัวกระปุกเนี้ยค่ะ เป็นกระปุกที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะคะ เป็นกระปุกแบบสุญญากาศ โดยที่เราเนี่ยไม่ใช้ไม่ต้องใช้นิ้วแตะเข้าไปในเนื้อครีมเลยอะค่ะ ก็เราสามารถบีบแล้วเนื้อครีมก็จะผุดออกมา เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่ามันจะผุดออกมายังไง โอเค อย่างแรกเลยจับแบบนี้นะคะ นี่แล้วบีบเบาๆนะคะ เดี๋ยวเนื้อครีมก็จะออกมาปุ๊ดนี่ออกมาแล้วค่ะ เฮ้ยตกใจใช่ไหมคะ โอเค ก็เรียบร้อยละ ก็ปาดเนื้อครีมออกมานะคะ แล้วก็ทาบริเวณใบหน้าและลำคอนะคะ ทาตอนเช้าและก่อนนอนนะคะ นี่เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ให้เราตบเบาๆนะคะ ไม่ต้องตบแรงเพราะผิวบริเวณใบหน้าเราเนี่ยเป็นผิวที่บอบบางมากนะคะ สาวๆเนี่ยก็ทาตอนเช้าเนี่ยสามารถแต่งหน้าได้เลยทำให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วยนะ โอเคตบเบาๆค่ะ นิดเดียว ตอนนี้ค่ะอยากจะบอกว่าเนื้อครีมซึมซึมเข้าสู่ผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย ที่สำคัญนะกลิ่นหอมมากอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลย หอมมากจริงๆ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่รู้สึกได้นะคะ คือผิวตรงนี้นุ่มมาก นุ่มกว่าฝั่งที่ไม่ได้ทานะคะ แล้วก็แบบ แบบมันขาวกระจ่างใสอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยอะค่ะเอ่อแอปชอบเจ้าตัวครีมตรงนี้นะคะ คืออย่างแรกเลยเนี่ยช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นแล้วนะคะ ช่วยเรื่องสิวริ้วรอยจุดด่างดำ ต้องบอกว่าแอปเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย ตัวนี้เนี่ยโดนใจสุดๆเลยตรงที่ว่าแอปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนอะค่ะที่ผ่านๆมาเนี่ยคือผื่นจะขึ้นบริเวณหน้าผากค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ คือผื่นไม่ขึ้น อันนี้คือแบบก็ดีใจแล้วนะคะ ที่สำคัญเนี่ยคือผื่นมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอันนี้แบบดีใจมาก คือแบบขอบคุณมากเลยที่มาเจอผลิตภัณฑ์ <laughs> Snail Plus ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะว่าเนี่ยมันดีมากจริงๆ มันดีขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนคนไหนเห็นแล้วต้องตกใจมากว่าแบบทำไมผื่นขึ้นเยอะมากขนาดนี้นะคะ ก็อยากจะแนะฝากเพื่อนๆนิดนึงว่าถ้าใครเนี่ยที่กำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าอยู่นะคะ ก็ลองให้เจ้าตัว Maxx Snail Plus ตัวนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยดูแลผิวให้กับเพื่อนๆละกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแอปก็แนะนำไปเรียบร้อยละนะคะ ใครที่อยากซื้อมาใช้นะคะ ก็ อาจจะซื้อใช้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ หรือว่าตาม ร้านขายเครื่องสำอางนะคะ เพราะตอนนี้น่าจะมีวางขายกันเยอะแล้วนะคะ ลองใช้กันดูค่ะ รับรองนะคะ ว่าใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แอปการันตีให้เลยค่ะ เพราะใช้กับตัวแล้วดีมากค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวใครเขานะ เดี๋ยวในคราวหน้าถ้ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีๆเนี่ย เดี๋ยวแอปมาจะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ